ครับสวัสดีครับวันนี้เรามารับชม การถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับของ Benz ซี สามห้าศูนย์ อี ครับ Hybrid ก็ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ครับ ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเติมน้ำยามาไม่ไม่ถึงเดือนครับแล้วก็ หลังๆมามีกลิ่นแปลกๆในรถครับ ก็แล้วก็แอร์ก็ไม่ค่อยเย็น ก็ สันนิษฐานว่าหน้าตู้แอร์น่าจะรั่วครับเพราะว่า รถคันนี้ผ่านการใช้งานมา สองแสน กิโลแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดหรือคอนโซลเพื่อที่จะ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือขั้นตอนในการถอดรื้อครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะยกคอนโซลออกมาทั้งยวงครับแล้วก็ดึงตู้แอร์มาเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็ขั้นตอนการถอดรื้อภายนอกครับ ก็เราก็จะดึงแผงจิ้งหรีดออกมาแล้วก็ถอด มอเตอร์ปัดน้ำฝนออกแล้วก็ ถอด แป๊บเชื่อมต่อ เข้าวาล์วครับแล้วก็เข้าฮีเตอร์สองเส้นครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนภายในก็ อยู่ในช่วงขั้นตอนการรื้อคอนโซลครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะ ยกคานมิเนียมออกครับก่อนที่เราจะดึงตู้แอร์ออกมาครับก็ตู้เราจะอยู่ตรงกลางครับตู้แอร์ ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ก็ครับก็เราได้ยกตู้แอร์ออกไปแล้วครับ ก็ สภาพภายในรถครับก็นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่คือท่อน้ำทิ้งครับก็จะเห็นได้ว่ามีคราบน้ำมันเกาะอยู่ครับ คราบน้ำมันก็คือ เป็นคราบน้ำยาแอร์ที่รั่วซึมออกมาครับจากในตู้แอร์ครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับเนี่ยครับหลังจากที่เราถอดออกมาครับ ก็บริเวณเนี่ยครับมีคราบน้ำมันเกาะอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งสองมุมเนี่ยครับ ก็อาการนี้คือตู้รั่วแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ ตู้แอร์เราก็เลือกเป็นงานของ โอ อี เอ็ม ครับ ก็เป็นงานมาตรฐานสูงครับ ก็เนี่ยครับแน่นอนครับเย็นใช้ได้ อันนี้คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ อะไหล่เบนซ์นะครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ นี่คืออะไหล่เดิมครับ ก็ขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ก็ขั้นตอนการประกอบตู้แอร์ครับ ก็ขั้นตอนในการ ใส่ตู้แอร์กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมครับ ก็กำลังยกคอนโซลประกอบ กลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมครับ ก็ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมไฮบริดครับตามสเปคคอมพิวเตอร์ครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับหลังจากที่เราประกอบตู้แอร์แล้วก็ประกอบคอนโซลแอร์เข้าไปเรียบร้อยครับ ตอนนี้มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ สามสิบครับฝั่ง high ก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ ก็ถือว่าปกติครับ มาดูงานประกอบข้างในครับ ก็งานประกอบภายในครับก็ เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ดูอุณหภูมิครับก็ประมาณ หกจุดศูนย์ ครับก็ลดลงต่อเนื่องครับ ดูฝั่งคนนั่งครับ นะครับก็ งานเราก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ก็ เรียบร้อยครับก็ เบนซ์ ซี สามห้าศูนย์ อี Hybrid ครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคัน ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ท่านใดมีรถแล้วแอร์ไม่เย็นสามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้ครับ ก็ร้านเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่า เยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม